สบายดี มื้อนี้บ่าวคานสิได้กลับบ้านเนาะ หลังจากสำเร็จภารกิจ บ่าวคานก็สิกำลังเดินทางเมือเนาะ ก็ใช้ระยะก็ใช้ระยะทางประมาณ อ่า ยี่สิบห้าบวกกิโลเมตรเนาะ เพื่อสิฮอดบ้านเราเนาะ ระยะทางก็สิไกลเติบพอสมควร จะเป็นอะไรนั่นก็ ไปเบิ่งนำกันเนาะ มันสิไกลส่ำใดมันสิใกล้ส่ำใดเนาะ บ่าวคานก็สิค่อยถ่ายเป็นระยะระยะเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมใน เส้นทางที่ ระหว่างผาเมืองกับ อันน่ะ บ้านบ่าวคานอยู่เนาะ เส้นทางก็จะมีการคดโค้งหน่อยหนึ่ง แต่ก็ค่อยไปเนาะ ข้างทางก็มีสวนยางพาลอกพารา ของพ่อแม่ประชาชนในเขตบ้าน ท่านก็เดินทางด้วย รถจักรเนาะ จักรยานยนต์เนาะ ค่อยไปค่อยถ่ายวิวถ่ายหยังให้ ท่านผู้ชมได้ชมนำ นี่ก็เป็นขัวห้วยงูน้อย ห้วยน้ำน้อยเนาะ บรรยากาศที่ ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติเขตเขตอัน ระหว่างแคมทาง เส้นทางถือว่ายังอุดมสมบูรณ์พอสมควร ยังมีป่าไม้เนาะ มีป่าไม้ อยู่ ยังเป็นเขตนอกนอกชานเมืองเนาะ บ่ทันได้ถูกทำลายหรือว่าขุดค้นที่ร้ายแรงเนาะ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ ถือว่าเขตนี้ก็ระยะ ย่านอัน สายน้ำซันเนาะ สายน้ำซัน น้ำซันเนาะ น้ำซันที่ไหลเข้า ไหลเข้าเมือง ซัน บ่คำไซ เข้าสู่น้ำของเนาะ ก็ถือว่า ระยะทางก็ยังไกลเติบเนาะ ท่านผู้ชม บ่าวพานก็สิค่อยขี่ค่อยถ่ายแต่ละระยะ วิวให้ท่าน ผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะ ที่ใช้อุปกรณ์นี่ก็อัน ระยะการถ่าย ค่อนข้าง มีอุปสรรค ก็เลยถ่ายเป็นระยะระยะที่สำคัญให้ท่านผู้ชมได้ ชมนำกัน เส้นทาง ก็ ยาก เพื่อสิได้แล่น ทางยาง ให้ประชาชนได้แล่นสะดวกเนาะ ก็ค่อนข้าง ยาก เป็นภูชันภูสูง แต่ว่าทางภาครัฐขั้นเทิงเขาก็บ่ถิ่มบ่ปะเนาะ ก็ได้สู้ซนสร้างเส้นทางให้ พ่อแม่ประชาชนได้ สัญจรไปมา สะดวกสบาย คือสมัยในเมื่อก่อน เส้นทางนี้ก็ทุรกันดารสมควร หรือว่า ได้ใช้เรือเนาะ สมัยแต่ก่อน ได้ใช้ไปทางน้ำ ได้ต่อระยะทางเดินการเดินในการเดินทางเมือหาบ้านบ่าวคานก็ สิพบอุปสรรคยุ่งยากสมควร หลังจากนั้นเนาะก็ทางภาครัฐขั้นเทิงเขาเจ้าก็ได้มีการสร้างสาพัฒนาแล้วก็ เฮ็ดเส้นทางเพื่อ ให้แล่นสะดวก ในเมื่อก่อนใช้ระยะการเดินทางก็เป็นมื้อเนาะ เป็นมื้อเพื่อสิฮอด บ้านของบ่าวคานเนาะ แต่ว่ามาตกระยะนี้การพัฒนาของขั้นเทิงก็ถือว่า กระโดดก้าวไกลไวสมควรเนาะ ไล่ระยะในการปลดปล่อยของปีเจ็ดสิบห้าเนาะ แต่ว่ามาฮอดปีสองพันยี่สิบสอง ปีสองพัน น่าประมาณสองพัน สิบห้าสิบหกก็ถือว่าเส้นทางทั่วประเทศลาวก็ ถือว่าสำเร็จเป็นทางการเนาะ ฉะนั้นก็มาเบิ่งแล้วก็ทางภาครัฐขั้นเทิงเขาเจ้าก็เป็นห่วงเป็นใยต่อชะตากรรมของ พ่อแม่ประชาชนพอสมควร แล้วก็อิงใส่พื้นฐานท่าแรงของทรัพย ทรัพยากรแล้วก็ เว้าเรื่อง ทุนรอนเนาะ ออกจากต่างประ ถือว่าโอ โอเคสมควรเนาะ คือไล่ใส่เจ็ดสิบห้ามาก็บ่ได้ ได้โดนเนาะ แต่การพัฒนาของประเทศ ไทยก็ถือว่า ก้าวกระโดดไกลเติบเนาะ
เอกยนต์มีกีตาร์ ก็ถือว่าเป็นอันน่ะ history ที่ impress หลายๆเนาะ และเฮ็ดจังได๋จะค่อยมามีฟาร์ม.